น้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับผมนะผมมีงบอยู่สามร้อยสามสิบสามคูปองนั่นเองนะครับผมเนี่ยผมจะมาเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรแบบ เล่นกิจกรรมนะครับจริงๆมันไม่เชิงเล่นหรอกมันอ่ามันเป็นการสุ่มมากกว่านะเพราะว่าผมเห็นไอ้กล่องนี้นะครับนะกล่อง skin หุ่นรบพิฆาตนะครับผมนะคือแบบเป็นแนวหุ่นยนต์หมดเลยนะครับผมดูดิเชี่ยคือ skin ที่ผมเล็งนะฮะก็คือ skin มาลอดนั่นเองนะแล้วลองมาก็ได้เป็น skin ยอนนะครับผมนะลองมาก็ อ่า ลิงนะครับผมสามตัวนี้ที่ผมอยากได้นะครับผมนะอ่าแถมตัวนี้ก็ได้อยากได้ไปครึ่งตัวขอให้มันได้ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคซึ่ง สามร้อยคูปองนะก็จะได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยประมาณร้อยกล่องนะครับผมนะร้อยกล่องนี่ถือว่าเยอะนะประมาณร้อยสามสิบกล่องป่ะเอ้ยร้อยสิบกล่องป่ะอ่าประมาณนั้นนะร้อยสามสิบเอ็ดกล่องนะครับประมาณนี้โอเคนะฮะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะว่าผมจะได้กี่กล่องนะครับผมไม่ใช่ได้กี่กล่องได้กี่ skin นะครับผมว่าผมเคยทำแล้วนะไอ้คลิปในแนวนี้นะครับแต่มันก็เจ๊งไม่เป็นท่านะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำแล้วแต่วันนี้กลับมาอีกแล้วนะเรามาอ่านเงื่อนไขกันหน่อยกันดีกว่านะเปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรนะครับผมนะก็มี skin ต่างๆนานานะครับผม แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin หรือเพชรนะครับผมนะฮะแล้วก็ skin ถาวรมีโอกาสได้ ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอเชี่ยได้น้อยมากนะครับผมนะอันนี้โอเคนะผมจะซื้อทีเดียวนะหนึ่งร้อยเลยก็แล้วกันนะครับร้อยกล่องเนาะแล้วผมก็จะไปเปิดในคลังนะครับผมนะนี่ดูดิเชี่ยร้อยกล่องวู้ฮู้นะฮะซึ่งผมเคยทำแล้วมีคนบอกว่าพี่เปิดทีเดียวมันมีโอกาสได้เยอะผมก็ลองทำแล้วนะครับผมนะลองดูได้คลิปวันก่อนผมลองทำเปิดทีร้อยกล่องคือเกลือไวมากนะวันนี้ผมก็จะมาแบบค่อยๆเปิดกันละกันนะครับสำหรับหนึ่งร้อยกล่องเนาะโอเค <coughs> อยู่ไหนวะนี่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  มา เอาสัก สิบกล่องก่อนไปประเดิมนะครับผมเนาะ ไม่ใช่เก้าสิบกล่องนะกูเปิดเมื่อกี้ โอ้โหสามชิ้น ได้เพชรมาร้อยยี่สิบนะครับผมนะฮะก็ยังเกลือนะครับผมนะอันนี้ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะเปิดเพื่อรับของรางวัลลึกลับมากมาย อ๋อกล่องประจำวันเราเก็บไว้ โอเคเปิดอีก เอ่อสิบเอ็ดกล่องปะไล่เลย เฮ้ย โอ้ผมได้กลิ่นผมได้กลิ่น <laughs> ไปเก้ากล่องไป เลขดีอะเก้ากล่องโอ้โหเจ๊ง เหลือเจ็ดสิบกล่องทุกคนนะครับผมนะฮะ ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้หรือเปล่า แปดกล่อง โอ้โห สองกล่อง <laughs> ไล่ไล่ไปฮะค่อยๆเปิดนะผมนะไม่ต้องรีบนะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมลองให้น้องผมมาเปิดดีกว่า พี่จิ มานี่ก่อน มาลองมาลองเปิดกล่องดิ
ถ้าได้แล้วให้อะไร
ไม่ให้เลย เอากี่กล่อง
หก หกสิบ
เดี๋ยวต่อยไป เอาดีๆเอากี่กล่องไม่หกสิบ เอาแบบไม่เกินสิบอ่ะ
เอา เอา เก้า
อ่ะมาเลือกเองมาเลือกเองจับเมาส์เอง
เอาแปดเอาเก้า เอาเอาแปด
อ่ะแล้วก็กดยืนยันเลย
ทิก
เอาทิกทิก
ต้องกดแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจกด
นี่ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยพอเลย กระจอกไอ้อีกอีกรอบก็ได้มาอีกรอบก็ได้มา เหลือห้าสิบสองกล่อง
เอา เก้า
อ่ะเอาเก้าเก้าเลย
กดแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจแบบอ้อกดโดนโอ้โดน
<laughs> สุดเลยวะ เอาโอโดนนี่ไปเลยไปโดนที่อื่น โอ้ไอ้เกมมันแบบเคี่ยมเหลือสี่สิบกว่ากล่องแล้วทุกคนเคี่ยมมันไม่ออกว่ะ ไอ้อย่างไร skin มาหลอดก็มาก็ได้ skin อะไรก็ได้พูดงี้ดีกว่ามา โอ้โห มันไม่ออกเลยว่ะเหลือสี่สิบกล่องฮะ มา สิบกล่อง โอ้โหไม่ออก เชี่ยแล้วไงทุกคน ห้ากล่องมา โอ้โห เจ๊ง ผมบอกเลยว่าเจ๊ง สักสกินหนึ่งเลยขอร้องอ่ะจริงๆว่า โอ้โห ศูนย์จุดยี่สิบห้า นะครับผมนะฮะแม่งไม่มาเลย โอ้แย่แล้วเนี่ยโอ้โห ไม่มาอีกไม่มาจริง โอ้โห สิบกล่องสุดท้ายทุกคน ไอ้เชี่ยเอ้ย เจ๊ง ห้ากล่องสุดท้ายไอ้เหมือนผมเอาคูปองมาละลายแม่น้ำเล่นเลยทุกคน ถ้าคนมันมีดวงมันก็ได้นะดูดิคนไม่มีดวงก็ ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรมากกันนะครับผมเนี่ยโอเคเหลือสามสิบสามคูปองนะครับผมเนี่ยผมขออนุญาตดูก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรมั้ยเอ้ยนี่สามสิบคูปอง มันไม่มีอะไรอ๋อมันสุ่มอันนี้เหรอผมไม่ค่อยชอบเลย ตั๋วฟรีที่ผมมีเจ็ดอัน โอ้ยได้ skin สวยเลยนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้ <laughs> โอเคฮะมาสามสิบคูปองนะครับผมเนี่ย หรือว่าผมจะสุ่มอันนี้ดีวะ skin เนี่ยไออะไรวะของ วิล่าทุกคน มีโอกาสได้เยอะกว่า skin เมื่อกี้นะ ศูนย์จุดเจ็ดสิบ เลยนะ เออวะ ดูดิว่าได้กี่กล่อง โอ้ได้สามกล่องเองได้นิดเดียวไม่เอาอะ นี่ดีกว่าซื้อจากหน้าร้านอาจจะได้ของเยอะ นี่แปด skin ทุกคน โอกาสได้เท่าไหร่ ยังไม่มีบอกด้วยว่าโอกาสได้เท่าไหร่ นี่ไงศูนย์ ศูนย์จุดยี่สิบ อัตรากัน <laughs> ศูนย์จุดหนึ่งไอ้เชี่ยเอ้ยหนักกว่าเดิมอีก <laughs> เอานี้ดีกว่า มาสิบสามไอ้สิบเอ็ดกล่อง รวดเร็วเลยปะ เกลือ เชี่ย <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะถือว่าเอาคูปองมาละลายแม่น้ำนะครับผมเดี๋ยวเชื่อผมอยากได้ skin มาหลอดตัวเดียวเลยไม่ใช่เลยหรอกนะเพราะว่าผมเก็บเม็ดมาหลอดอยู่นะครับผมนะนี่เห็นป่ะผมก็อันดับห้าสิบสาม <laughs> โอเคนะก็ bye ผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye เฮ้ยเสียดายวะ